พอมาอยู่สีขาดนี่เศร้าแล้วบ่ป่วยแล้ว
บ่ป่วยเลย
บ่ป่วยแล้ว
สุขภาพจิตดี
สุขภาพจิตดี
ครับอันนี้ก็ได้นั่ง อย่างมุก
ขอให้ได้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ได้คิดสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนาทุกประการ ต่อไปให้ได้คือเก่านะครับผมมันจะเป็น กำลังใจให้ได้ตลอดนะครับแล้วก็ขอให้ได้สุขภาพปี2566นี่ตลอดตลอดไปนะได้ครับครับ
ได้เลยครับได้ ขอให้ได้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นผู้ลงใส่ของทีมสำนักงานเกษตรอำเภอศรีธาครับผม
นาย หัวหน้าสำนักงานนะครับ ช่วยเกษตรจังหวัดก็ขออวยพรท่าน และครอบครัวจงมีแต่ความสุข กายสุขใจ
บัดนี้เราเลยว่าไหนว่าไม่ย้ายว่าซั่นเอาติ๊กก็ไม่
ไม่รู้
ย้ายได้ล่ะจักไปได้จังได
คันมันได้อยู่นี่มันก็พร้อมสุดแล้วแล้วสำหรับเนาะพี่ชู กันแต่ก็บอกไม่ตี ตั้งแต่วันที่นั่นขึ้นไปก็หาคนมา
จ้างแบบ จ้างเหมารายเดือน
เอาเหมาได้เดือน
ครับประมาณ7-8 พัน
เออประมาณนั้นแหละพี่
ครับ ผมบอกไปได้แล้วเอาหนึ่ง
ขนส่งหนองคาย
ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เจ้านายนับถือให้ดลบันดาลให้เจ้านายประสบความสำเร็จครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบ